บ่ายนี้อยากออกแล้วค่ะ นอนหลับพักผ่อนก็พร้อมออกเฟี้ยว ถ้าเขาอยากออกนะ เขาก็จะแบบไปวนเวียนอยู่หน้าประตูนะ แล้วก็อยากออกเป็นอันรู้กันค่ะ ก็ต้องพาออกมา ใครใครมาร้องเหรอ พี่เอี้ยงเหรอ เออ บี้ก็เล่นส่วนบี้ไง พี่เขาไม่ทำอะไรหรอก เขาเอ็นดูบี้ พี่ๆนกแถวเนี้ย อืม หนูเรียกหาเพื่อนเหรอ ฮะ ไปสิครับ ไป อ่ะ แม่ปล่อยนะ แม่ปล่อยไปนะ แม่ปล่อยไปนะ ฟิว นั่นค่ะ อยู่นั่น ปล่อยบินนะ อยากออกก็ต้องออกค่ะคุณลูก เหมือนจะไม่พอใจนะ โดนแม่ปล่อย เออ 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 แล้วก็จะนั่งรอเขาค่ะ